สิ่งมีค่าของมีค่าที่คุณรอคอย การเงินที่คุณรอคอย คุณจะสมหวังดังใจ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ ชี้ดวง ราศีมิถุน ดาวพฤหัสบดีถอยหลัง
ปังหรือบ้ง
ปังหรือบ้ง
ก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอน อาจารย์หมื่น หรือว่าอาจารย์ศรีนะคะ ทักไปจองคิวถามคิวกับแอดมินได้ค่ะ ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างค่ะ
ดาวพฤหัสบดีนะครับเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาหกเจ็ด จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์หกแปด นะครับ เราให้แคปชั่นของชาวราศีมิถุนไว้ว่าปิดทองหลังพระ
อืม
นะครับ ความหมายของคำว่าปิดทองหลังพระนี่คือทำดีไม่ค่อยมีคนเห็นดาวพฤหัสเนี่ยสถิตในราศีพฤษภเนี่ยซึ่งเป็นเรือนวินาศหรือว่าเรือนเบื้องหลังของชาวราศีมิถุนนะครับ
อืม
ซึ่งดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นทั้งดาว เจ้าเรือนปัตตนิหรือว่าคนรักหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานนะครับรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็มาจากเรือนการงานของชาวราศีมิถุนเพราะฉะนั้นการที่สถิตอยู่ในเรือนนี้ อย่างแรกเลยก็คือการทำอะไรที่อยู่เบื้องหลังค่อนข้างชัดเจนกว่าการออกหน้านะครับไม่ใช่ว่าอยู่ข้างหน้าแล้วจะไม่ได้ประโยชน์นะแต่คนที่อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยทำเบื้องหลังไปด้วยมันก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับเรื่องปังของชาวราศีมิถุนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ
อืม อืม
การอยู่เบื้องหลังการทำงานเบื้องหลัง จะค่อนข้างประสบความสำเร็จดีกว่าเบื้องหน้า
ค่ะ
การทำงานเบื้องหน้าจะเจอแต่ปัญหาจะเจอแต่เรื่องราวมาให้แก้ปัญหานะครับแล้วเวลามีปัญหาเนี่ยการแก้ไขแบบเฉพาะหน้าแบบโฉงฉางแบบชัดเจนเนี่ยก็ไม่ได้ด้วย
อืม อืม
ต้องแอบแก้ไขหลังบ้านต้องไปเคลียร์กันหลังบ้านนะครับถึงจะประสบความสำเร็จ
อืม
นะครับคราวนี้เรื่องที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือการได้รับการสนับสนุนการได้รับการผลักดันนะครับ จังหวะนี้นะครับตั้งแต่ สอง ตุลาหกเจ็ด จนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์หกแปด เนี่ยชาวราศีมิถุนเนี่ยจะได้รับการ support การผลักดันต่างๆไม่ว่าจะจากคนรักจากเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ชาวราศีมิถุนติดต่อใหม่ๆจะยิ่งอยากสนับสนุนอยากผลักดันชาวราศีมิถุนมาก
อืม ค่ะ อืม
นะครับนั่นคือเรื่องโดดเด่นที่สุดถ้าชาวราศีมิถุนเห็นว่าทำประโยชน์กับใครได้มากที่สุดใครให้ประโยชน์ได้มากที่สุดถ้าคิดอย่างนั้นมันจะพ่วงไปถึงเรื่องบงได้เลยเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าชาวราศีมิถุนมองว่าจะให้อะไรกับใครได้มากที่สุดสิ่งที่ชาวราศีมิถุนจะได้กลับมามันมหาศาลมาก
อืม ค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือจะคุยกับใครจะคบกับใครหรือว่าใครมาสนับสนุนก็ตามชาวราศีมิถุนต้องลงทุนก่อนต้องให้ก่อนเสมอต้องปิดทองหลังพระให้เขาก่อน
อืม อืม
เสมอ ส่วนในเรื่องที่ต้องระมัดระวังหรือว่าเรื่องที่ที่บ้งนะครับอย่างแรกเลย จังหวะเนี้ยบางครั้งชาวราศีมิถุนเนี่ยการได้รับการสนับสนุนการผลักดันจากคนอื่นมากๆทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยมั่นใจในตัวเองสูงมาก
อืม
นะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเชื่อมั่นในความรู้เชื่อมั่นในความสามารถเชื่อมั่นในวิชาชีพที่ตัวเองมีที่ตัวเองเป็น
อืม
ทำให้ชาวราศีมิถุนพลาดได้ง่ายๆการที่ทำอะไรแล้วเอาตัวเองเป็นหลักชาวราศีมิถุนจะเกิดความเสียหายได้เลยในทันทีในระยะเวลาอันใกล้
อืม อืม
ในทางกลับกัน การทำอะไรแล้วให้ราคาคนอื่นก่อนอย่างที่เบื้องต้นที่พี่บอกอะ
อืม
ชาวราศีมิถุนจะได้มูลค่าของตัวเองสูงขึ้นจะมีมูลค่าในตัวสูงขึ้นโดยปริยายเพราะฉะนั้นการทำอะไรก็ตามถ้าไม่นึกถึงตัวเองก่อนหรือว่านึกถึงตัวเองมากจนเกินไปชาวราศีมิถุนจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเสียหายทันทีนะครับ
อืม อืม อืม
คราวนี้มาดูว่าไพ่น้องแอนจะแนะนำอะไรชาวราศีมิถุนในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังบ้างครับ
โอเค ตอนนี้ชาวราศีมิถุนกำลังแบบเหมือนมีความชื่นชอบอยากได้อยากแบบอยากได้อยากมีอยากเป็นกำลังหลงไหลกำลัง
อืม
สนใจอะไรบางอย่างอยู่ส่วนเรื่องโอ้แต่ไพ่ก็บอกว่าตอนนี้นะชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่ถ้าเป็นเรื่องงานนะมีเรื่องที่ตนเองสนใจแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักความรักมีเกณฑ์ที่ชาวราศีมิถุนจะมีปัญหาเรื่องของความรักที่ทำให้ตัวเองเสียอกเสียใจมาก่อนแต่ว่าหลังจากนี้มีเกณฑ์ที่จะมีความรู้สึกดีขึ้นแต่อันก็ขอไม่บอกว่าเป็นแบบความรู้สึกดีขึ้นกับเคสเดิมหรือว่าเคสใหม่อันนั้นก็ค่อยว่ากันแต่ไพ่ส่วนใหญ่จะขึ้นเรื่องของความรักความรู้สึกซะส่วนใหญ่นะจ๊ะตอนนี้
อือฮึ อือฮึ
การงานก็รู้สึกสนใจมากๆส่วนเรื่องของความรักก็คือแบบไอ้ที่สนใจมากๆอ่ะมันเคยผ่านการเสียใจมาแล้วและผ่านการเสียใจแล้วหลังจากนั้นก็จะรู้สึกดีขึ้น
อือฮึ
ดีขึ้นเหมือนกับเข้าใจกันมากขึ้นจ้ะ
อือฮึ
อ่ะส่วนอีกมุมนึงชาวราศีมิถุนตอนนี้ไพ่สำรับขลังนะคะไพ่เขาเตือนว่าตอนนี้มิถุนในช่วง สอง ตุลาคมถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี หกแปด ทำอะไรต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเพราะว่าทุกๆการตัดสินใจของคุณการเริ่มต้นการคิดการตัดสินใจบางทีเวลาถ้ามันดีมันดีเลยแต่ถ้ามันพังเสียหายมันจะกระทบเป็นระยะยาวไปเลยจ้ะมาดูกันค่ะเรื่องที่ดีของชาวราศีมิถุนชาวราศีมิถุนในช่วงจังหวะนี้ค่ะช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีดีเรื่องของเงินเงินทองทองรายได้รายได้เข้ามาไม่ขาดสายเลยรายได้มาจากอะไรรายได้มาจากการเสี่ยงการเสี่ยงการลงทุนที่คุณแบบเล็งไว้แล้วแล้วแบบโอ้ยไอ้ก้อนนี้เล็งไว้แล้วมันจะต้องได้ผลประกอบการอะไรที่มันจะต้องได้ในช่วงนี้มันจะสมหวังดังใจสมปรารถนาตุลาไปจนถึงกุมภาฉะนั้นใครที่แบบว่าลงทุนทำอะไรไว้แล้วศึกษาไว้เป็นอย่างดีนะเพราะไพ่เขามีศึกษานะการลงทุนอยู่บนความเสี่ยงถ้าคุณศึกษาเป็นอย่างดีทำเต็มที่มาอย่างดีมีเกณฑ์การได้ผลประกอบการนั้นๆค่ะ แล้วก็สอดคล้องกันค่ะ ส่วนไพ่สำรับขลังบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีมิถุน มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังหรือว่าสิ่งมีค่าของมีค่าที่คุณรอคอยการเงินที่คุณรอคอย คุณจะสมหวังดังใจ แต่แอนถามให้แล้วว่าแล้วในสายการงานไหนล่ะ สายการงานที่เกี่ยวข้องกับคุณหมอคุณพยาบาลการงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย การงานที่เกี่ยวข้องกับการที่แบบว่าคุณต้อง action มากๆ และสุดท้ายค่ะ การงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลเทคโนโลยีในช่วงนี้เป็นช่วงที่กอบโกยได้เลยนะ แอนมองว่ามีการเงินดีๆเข้ามาค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าตามแคปชั่นของเราปิดทองหลังพระ ปิดทองหลังพระมันหมายถึงว่าเวลาคุณทำอะไรอ่ะ คุณร่วมมือกับใครเนี่ยร่วมมือได้เลย แต่ว่าไม่ต้องออกหน้าออกโรงอะไรมากนักค่ะ เพราะบางทีคุณไม่ได้ร่วมกับคนคนเดียว ถ้าสมมติคุณเต็มที่กับทางทางเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ ชาวราศีมิถุนตอนนี้ทำอะไรคือไม่ต้องไปออกหน้ามาก ทำในทุกๆทางให้มันได้ดี เพราะว่าในสิ่งที่คุณทำไพ่บอกว่าไม่ใช่ทางเดียวอะสมมติว่าคุณทำอยู่กับหลายเจ้า คุณเต็มที่กับเจ้าหนึ่งมากเกินไป แต่จริงๆแล้วในจังหวะดวงเนี้ยคุณจะต้องได้หลายๆเจ้าอย่างเงี้ย ก็คือเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะจ๊ะ
อืม
อืม ส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีมิถุนค่ะ ชาวราศีมิถุนระมัดระวังตอนนี้คำพูดอะไรของตัวเอง บางทีมันเป็นคำพูดสองแง่สามง่าม คำพูดของตัวเองบางทีมันเป็นคำพูดที่แบบว่าสร้างความแตกแยกได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งระมัดระวังคำพูดที่มาจากคนอื่นที่จะสร้างความแตกแยกให้กับเรานะคะ และอีกอย่างคำพูดที่เป็นคำพูดแบบเออหลอกลวงตลบตะแลงอย่างเนี้ยแบบจะให้เราแบบเหมือนถ้าคุณโอเคคุณตกลงกับเรามันมีผล คือแอนมองว่าในตอนนี้ชาวราศีมิถุนนะ ถ้าคุณลงทุนทำอะไรไว้ก่อนหน้านั้นน่ะ มันจะเป็นผลดีในระยะยาวในช่วงนี้ แต่ถ้าในช่วงตุลาถึงกุมภาชาวราศีมิถุนต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดมากๆ โดยเฉพาะคำพูดที่แบบหลอกลวงอะไรจะมีผลประโยชน์อะไรมาให้กับคุณนะจริงๆแล้วมันมันไม่ได้มีง่ายขนาดนั้นนะคะ
มันมันมีทั้งถูกเขาหลอกแล้วก็หลอกเขาด้วยนะ
อืม
มันบางทีคำพูดของเรามันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความหวังท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันกลายเป็นเราหลอกเขาก็มีนะครับต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกัน
อืมอืม
ในกรณีของการงานนะครับภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไพ่หรือว่าโหราศาสตร์
ค่ะ
การงานจะบอกว่าการรับงานเก่าๆหรือว่าการเข้าหา connection เก่าๆหรือว่างานเดิมๆที่เราเคยเกิดผลประโยชน์จะกลับมาเกิดอีกครั้ง
อืม จ้ะ
เพียงแต่ว่าข้อแม้อยู่ที่การทำงานแบบเป็นหมู่เป็นคณะมากกว่านะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆควรจะเริ่มจากการปิดทองหลังพระก่อนการเริ่มจากเบื้องหลังก่อนแล้วค่อยค่อยๆขยับไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆถึงจะประสบความสำเร็จ
อืม อืม อืม
นะครับ คราวนี้มาดูกันว่าชาวราศีมิถุนควรมูเรื่องอะไรนะครับในช่วงสองตุลาหกเจ็ดจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกแปดนี้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยอยากให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยทำพิธีขอขมากรรม นะครับหนึ่งต่อหน้า
อืม
อนุสาวรีย์บูรพกษัตรากษัตรีสองพระในบ้านพ่อแม่นะครับสามครูบาอาจารย์หรือว่าพระอาจารย์ที่มีความนับถือหรือว่าความศรัทธาส่วนตัวนะครับให้ทำพิธีเหล่านี้นะครับส่วนทำแล้วขอพรเรื่องอะไรแล้วจะได้อะไรดูจากไพ่น้องแอนครับ
อืม อ่า ตอนนี้ชาวราศีมิถุนขอพรเรื่องอะไรดีคะ
อือฮึ
มิถุนขอพรเรื่องของการเงินค่ะ การเงินถ้าใครไม่พร้อมจะเสียหายเรื่องของการเงิน แบบไพ่บอกว่ามิถุนน่ะระมัดระวังนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเสียหายเรื่องของการเงิน ไพ่แนะนำว่าการขอพรเป็นการขอพรที่ไม่ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองขอให้เอกสารหลักฐาน
อืม
หรือมีคนมาคุ้มครองคุ้มกันมีคนให้คำแนะนำ เพราะว่าชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่ช่วงนี้จะเสียเปรียบได้ง่ายค่ะ
ขออวยพรให้กับชาวราศีมิถุนทุกท่านนะครับไม่ว่าคุณจะปิดทองหน้าพระหลังพระทำงานอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังก็ขอให้ทำแล้วสำเร็จทำแล้วได้เงินนะครับทำแล้วมีหน้ามีตามีชื่อเสียงครับ
อืม เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่ดีที่แอนกับพี่หมื่นได้บอกไปนะคะ ขอให้เรื่องนั้นเกิดกับชาวราศีมิถุนค่ะ และเรื่องใดที่เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังขอให้มาดูคลิปนี้ แล้วระมัดระวังได้ทันท่วงทีที่เสียมากก็ขอให้เป็นเสียน้อยหรือไม่เสียเลยนะคะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ